เอาละครับก็สวัสดีน้องๆนะครับผมเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เจ็บคออยู่ ก็ตามนี้นะ โอ้ภาพก็สวยอยู่นะเอาเล่นเลยนะมันก็สวยอยู่เรื่อง ตามหาเด็กหายโอ้ ทีนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่นะครับก็เจ็บคอนะ อันนี้ไม่ได้กวนตีนด้วยเจ็บจริงๆนะ โอเคเราก็จะไปกวนตีนลุงกันดีกว่านะครับโอ้ยกูกลัวลุงว่ะ ปึ๊บ อืมเรียบร้อยกระจกบ้านลุงแตก จะเหลืออะไรล่ะครับท่าน โอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เฮียลุงแม่งปาแก้วใส่กูลุงแม่งนิสัยเสียว่ะเฮียมันทำร้ายร่างกายเด็กไอ้สัสเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับ เฮ้ยไอ้งอกไอ้เวรเลย ไอ้เฮียลุงแม่งเครียดจังไง ลุงมันจะอะไรกระทืบกู คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเสียงเสียงกูไม่ค่อยจะมีนะครับ กู drop ทีวีลุงแม่งไอ้เฮีย วางแม่งหมดอะ มาเรียบร้อยบ้านลุงแตกกูโดนหนีด้วยกูจะเอาทีวีลุงไปขายข้อหาปาแก้วใส่กูวางไว้เนี่ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปโอ้ยเสียง เฮ้ยลุงลุงลุงไอ้เหี้ยลุงไอ้สัตว์ ลุงลุงอย่ากวนตีนลุง โอ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้ลุงไอ้เหี้ยเอ้ยถึงไปหน้าต่างไม่ไม่ไม่พังสัตว์ลุงนะเดี๋ยวมึงเจอกูนะไอ้เหี้ยอันนี้คืออะไรวะ โอ้เปิดไฟ ใครมาทำเหี้ยอะไรวะ ชิบหายแล้วไง แต่วันเดี๋ยวลุงแม่งมาเดี๋ยวลุงแม่งมากูตายก่อนนะ ไอ้สัตว์ลุงอย่าเพิ่งมานะเว้ย ขอออกจากบ้านลุงก่อน ไปแล้วครับลุง เจอกันใหม่นะลุงนะ โอ้ยไอ้ลุงไอ้เฮียมึงมึงมึงนี่ตาไวจริงนะตาตาดีจังเลยวะ ทำเฮียอะไร ทำเฮียอะไรลุงนี่มาทุกวันเลยนะลุงนะโอ้ปาทางอัดลุงแม่งเลยเฮียไอ้เวน โอ้ยไอ้เฮียปาไม่โดนพ่อมึงอะ เฮ้ยเฮียกูไปเอาโทรทัศน์ที่กูขโมยลุงเข้ามา ลุงก็น่าจะโกรธกูอะตัดลุงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมานี่ แตกเฮ้ยไม่โดน ใครมันรอบตัดไว้เหี้ย ทุกคนน่าจะดีนะรอบตัด อืมรักษาเต็มจมูกไอ้เหี้ย แล้วลุงเจอกูไอ้เหี้ยบ้านหลังมึงอะบ้านของมึงอะจะกลายเป็นของกูในอนาคต แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ บับ เรียบร้อยกระจกบ้านลุง แอบก่อน ลุงอย่าเพิ่งมานะลุงนะของนอนไอ้เชี่ยลุงมาละลุงอย่าเพิ่งมานะลุงนะลุงอย่าเพิ่งมานะลุงนะ อุ้ย เชี่ยน่ากลัวจัด อุ้ย ลุงไปแล้ว เฮียลุงมันรู้ไอ้เฮีย สัตว์ลุงเชี่ยลุงโอ้พ่อมึงอะเชี่ยมึงเจอกลัวของบ้านกูแป๊บหนึ่ง เอาเชี่ยนี่ไปตีหน้าลุงไป รออะไร let's go baby ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยไอ้เฮียลุงแม่งครับอยู่ไม่เป็นที่แล้วนะมึงนะ ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เฮีย มองคุยอะไรล่ะมึงออกมาดิ
เหมือนหล่อไอ้เว
กลัวรถชนเหรอไอ้สัตว์ฮะมึงกลัวรถชนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนะเดี๋ยวมึงนะ อืมอืม อ่ามาเตะของบ้านกูด้วยนะไอ้สัตว์แต่บ้านมึงไม่เหลือไอ้เหี้ย ออกกำลังกายเหี้ยอะไรตอนนี้ ออกกำลังกายเหี้ยอะไรตอนนี้ไอ้สัตว์มึงนะกูส้นตีนนะไอ้เหี้ย ออกกำลังกายไม่ดูเวลาแล้วมึงนะ เชียร์ลุงมาแล้วอุ้ยลุงมาแล้ว เก็บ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  เดี๋ยวเรากูสับไฟบ้านลุงมานะ ร้อยมึงไม่ได้ดูโทรทัศน์แน่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ลุงแม่งกวนตีนนะ กูอยากเข้าห้องน้ำ ขอเข้าอีกทางนึงได้ไหมผมว่ามันมีทางหนึ่งอ่ะไอ้เชี่ยลุงพ่อมึงอ่ะกูยังอธิบายให้คนดูไม่จบเลยผมว่ามันมีอีกทางหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนนะเด็กมันน่าอยู่ข้างบนนะขอสักทีหนึ่งดิขอเน้นๆหน้าไอ้เชี่ยเนี่ยเน้นๆหน่อยไอ้เชี่ยเน้นๆหน่อยไอ้สัตว์ ต้นตีนไอ้เหี้ยที่มึงทำตัวคิดว่ามึงเท่มากวะไอ้สัตว์นะก็ไม่ได้เท่มากกว่ากูหรอกนี่ไงห้องเด็ก โอ้มีบะหมี่ด้วยบะหมี่อะไรเนี่ยบะหมี่โหน่งวะเอากัน ร้อยบาทมึงพังไอ้โง่ เชี่ยลุง เชี่ยลุงมา เชี่ยลุง หาพ่อมึงอะใครมันเป็นเฮียอะไร ลุงไอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรลุงไอ้สัตว์กูตีนะมึงนะ กูคลิปนี้กูแพ้เมื่อไหร่กูกูจบคลิปทันทีอะกูขี้เกียจเล่นกูเจ็บคอเดี๋ยวกูมาระบายพวกมึงฟังเฉยๆเลยคลิปนี้น่าจะลงตอนเช้าๆนะกูไม่รู้เวลาอะไร อย่าถือสาอะไรมากกูลงคลิปไม่ตรงเวลาอะไรแต่ก็บางครั้งลงบางครั้งก็ไม่ลงก็เรื่องเรื่องของกู มาหาพ่อหมอลุงก็จะไปบ้านลุงเลยว่ะวิลุงป่าแก้วใส่กูไอ้เหี้ยแก้วแตกโดนหัวกูมามึงรับผิดชอบค่าพยาบาลให้กูว่าไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเห็นลุงวิ่งปะ มันก็ได้แค่วิ่งตามกูอะยังไงเขาก็ไม่วิ่งเข้ามาอยู่ในแจมลุงเชี่ยนั่นหรอกยังไงเขาก็ไม่วิ่งเข้ามาอยู่ในแจมยังไงเขาก็ไม่วิ่งเข้ามาอยู่ในแจมยังไงเขาก็ไม่วิ่งเข้ามาอยู่ในแจมวายเศร้าไปดิไอ้ควายไปแล้วครับขอเข้าบ้านลุงเด้อครับ ขอจะลูกบอลไปเล่นหน่อยเด้อลุง เล่นตรงเนี้ย เล่นตรงเนี้ยไอ้สัตว์เล่นตรงเนี้ย โดดอุ้ยไอ้เหี้ยลุงไอ้ควายหัวใจวายเหี้ย คือแม่งไอ้สัตว์ มึงออกมาได้นรก มึงออกมาดีเดี๋ยวนะกูปาใส่ขามันไม่ใช่ได้ไงวะ ทำไมมันเจ็บที่หน้าไอ้เหี้ย ลุงนี่แม่ง acting กันนี่อ่ะ ลุงนี่มึงมึงมโนเก่งชิบหายนะไอ้สัตว์มึงนี่นะไอ้เหี้ย ไม่มีลูกไม่มีหลานหรือไงวะ ฮึบ ไอ้ลุงไอ้เหี้ยเป็น คุยอะไรเป็นเหี้ยอะไรคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายนะครับก็เหลือของกูอีกอะลุงมาทำจบคลิปให้กูหน่อยดีเนี่ยเรียบร้อยบ้านมึงพังไม่เหลือเราไอ้เหี้ยตัวไข่ให้มึงอยู่เนี่ยอร่อยนะเว้ย ฝีมือกูอะ กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรกระจกบ้านมึงโคตรเปราะบางเลยสัส นี่แถมให้อีกลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ยโว้โฟไฟกูกลับบ้านแล้วเลยเราเจอกันเด้อลุงกูมาเอาโคมไฟกูคืนก็จะมีทางขึ้นชั้นสองยังไงวะ ร้อยหน้าต่างบ้านมึงอะเป็นแค่เศษกระจกไอ้เหี้ยแต่นั้นมันเป็นกระจกแต่รูปแบบอะ ก็จะกลายเป็นเศษกระจกทันทีไอ้ลุงเฮ้ยลุงมันตามหลังกูมาขอเข้าห้องน้ำหน่อยห่วงแล้วหนาก็สมก็สม กระจกบ้านมึงนี่เปลี่ยนบ่อยจังวะรวยเลยอะ มันจะมีวิธีขึ้นไปข้างบนไหมวะเนี่ยบันไดอยู่ตรงนี้อ่ะแต่กูขึ้นไม่ได้ ลุงแม่งกูต้องตีนไอ้สัตว์เอารั้วมากั้น โอ้ย ลุงเป็นเหี้ยอะไร ใจเย็นลุงกูแค่มาช่วยเพื่อนดูกูจะช่วยมันไปเล่นเกมไม่ใช่ว่าไอ้ตี กูจะชวนไอ้ตีไปเล่นเกมเป็นเหี้ยอะไรลุง มาเพื่อนกูไอ้สัตว์ เรียบร้อยกูไปแล้วครับกูไม่อยู่แล้วครับเฮียลุงแม่งไล่กูเฮีย ลุงลุงแม่งไล่กระทืบเด็กไอ้เฮียมึงเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ ขอเวลาได้ปะกูเป็นคนมีเวลาวะ แต่เขาก็ไม่มีเวลาให้กูอยู่ดี แต่เขาก็ไม่มีเวลาให้กูอยู่ดี เขาก็ไม่มีเวลาให้กูอยู่ดีโอ้เจ็บจีไปอีกหนึ่งดอกกูจะหาทางช่วยไอ้ตีได้ไงไอ้ตี กูอยากช่วยมึงนะเว้ยเพื่อนแต่กูป้าหาแม่มึงไอ้สัตว์ลุงไอ้เหี้ยมึงต่อยกูวะตัวตัวกูวะเฮ้ยไอ้ลุงไอ้เหี้ยแม่มึงอะบ้านมึงก็เหมือนบ้านกู บ้านกูก็เป็นของกูเข้าใจไหมครับ ขอหน่อยนะ ขอปลาเข้าหน้าแม่ง โอ้ยเหี้ยลงหาพ่อมึงเหรอ เว้ย โอ้ยขี้มาเตะ <laughs> <laughs> มันเตะปิวเลยอ่ะเดี๋ยวนะสัตว์กสตรีนะมึงนะเดี๋ยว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  เอาไอ้มึงยิงกลางหลอนได้ไง ไอ้สัตว์เขตบ้านกูนะไอ้โลน อุ้ยไอ้เหี้ยไม่มึงไอ้ควายกระโดดสูงชิบหาย ลุงไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยมึงเป็นเหี้ยกับกูนั่นน่ะ กูก็บอกอยู่กูจะไปช่วยไอ้ตี ไอ้ตีมันทำเหี้ยอะไรมันไม่ได้ทำเหี้ยอะไรให้ลุงเลย ลุงอะมึงจองร้านจองผ่านมันไอ้เหี้ย สักทีนึง สักทีนึงไอ้สัตว์โง่ไปโดนตัวเองไปดิควายเอ้ย บ้านมึงก็ต้องกลายเป็นของกูเลยแหละจากปลาขึ้นไปสูงข้างบนได้ป่าวะ ฮึบ อุ้ยปลาไม่ถึงไอ้เหี้ยถึงน่าแต่มันปลาไม่โดนขออีกสักรอบนึง ที่กระจกนิรภัยไหมเนี่ยเฮ้ยแม่ง โคตรเท่เลยอ่ะโอ้โหกระจกแม่งโคตรเท่อะไอ้แม่งน่าหล่อจัดอ่ะกูเป็นเหี้ยอะไรลุงไอ้สัตว์กูไม่คุยกับลุงแล้วไอ้เหี้ยน้อยใจว่ะลุงมันทำกับกูอย่างเงี้ย สัตว์ลุงไอ้เหี้ยมา มึงมา อุ้ยเหี้ยมันเตะแยะสัตว์เป็นเหี้ยอะไรวะเตะไปทั่วเลยมึงอะกูตัดขาทิ้งอ่ะเป็นคุยอะไรต่อยตัวตัวไว้สัตว์เอาเปล่า ตัวตัวเปล่า หาแม่มึงไอ้สัตว์ ตัวตัวครูบ้าไอ้สัตว์มึงมา มึงก็ใส่ดิมาดิสัตว์ โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะโอ้เลยไม่ไหวแล้วก็เจ็บคอขอไปกินน้ำมะนาวก่อนเอ่อลูกอมฮอนก่อน ไม่ไหวแล้วเจอกัน เดี๋ยวกดไลค์กดติดตามผมกันด้วยเด้อ ไปละ let's go รักมึงด้วยคนดู